สวัสดีชาว WeMade ทุกๆคน เดี๋ยววันนี้ผมพาไปทัวร์ค่าย WeMade กันดีกว่า มาดูกันว่าณตอนนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่บอกเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆ ด้วยความที่ค่ายเนี้ยมันไม่ใช่ค่ายที่เป็นเกมที่เล่นได้สนุกแค่อย่างเดียว แต่มันมีเรื่องของบล็อกเชนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และคิดว่าหลังจากนี้อาจจะมาพบกับทุกคนเนี่ยเป็นประจำทุกสัปดาห์ ถ้าสัปดาห์ไหนไม่ว่างก็อาจจะมีเว้นไปบ้าง แต่ก็จะพยายามมาให้ได้เรื่อยๆ ผมเชื่อว่าหลายๆ user ที่เล่นเกมของค่ายเนี้ยไม่ได้เป็นผู้เล่นแค่เพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นผู้ที่ติดตามข่าวสารราคาของเหรียญต่างๆ ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไป และก็มีหลายคนเนี่ยฝากความหวังไว้กับเหรียญเกมเหล่านี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า ตอนนี้ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องดูและสิ่งที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนเลย อาจจะเป็นอะไรที่มันดูเศร้าไปนิดนึง แต่ก็มีหลายเกมของค่าย WeMade ที่ปิดตัวลงไป เมื่อเกมไหนที่มันเปิดให้บริการแล้วปรากฏว่า มันไม่มีคนเล่น หรือคนที่เล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยสนับสนุนตัวเกมเลย มันก็ต้องยุติการให้บริการไป เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะทุกคน เปิดวันที่ 23 กุมภาปีนี้ด้วยซ้ำ แล้วก็ปิด 13 พฤศจิกา ปีเดียวกัน เฮ้ย ตั้งแต่ผมเล่นเกมมาเนี่ย ผมไม่เคยเห็นเกมอะไรที่มันปิดเร็วขนาดนี้มาก่อน มีใครเคยโหลดเกมนี้มาเล่นบ้าง ส่วนตัวผมเนี่ยไม่เคยโหลดมาเล่นนะ เพราะรู้สึกว่าเกมค่าย WeMade เนี่ย คือไม่อยากจะอวยเท่าไหร่หรอก มันเป็นการนำเกมเก่าๆกลับมาทำใหม่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่แบบคิดเกมใหม่ๆดีๆมาสักเกม แต่มันก็จะมี อะไรนะ เกมที่กำลังจะเข้ามา night crow ก็ต้องรอดูกันต่อไป เรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัวเนี้ย มันมีความ คือค่ายเนี้ยกำลังจะพาพวกเราไปทำอะไร ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน รู้ไหมว่ามันไม่ใช่เกมแล้วนะ ไอ้จุดเจ้าตัวเนี้ย มันเป็นเหมือนคาสิโนออนไลน์ทุกคน ผมลองคลิกเข้าไปดูทุกคนเชื่อไหม แล้วไอ้เจ้าเกมเนี้ย ไม่เรียกว่าต้องเรียกว่าเกมแหละมันอยู่ค่ายเนี้ย มันมีเหรียญตัวเนี้ย มันมีตัวนี้พ่วงเข้ามาด้วยเป็นเกมแนวคล้ายๆกัน เป็นเกมสล็อต ผมเคยเข้าไปเล่น แต่มันใช้เหรียญ อะไรก็ได้ที่คุณมี คุณสามารถเทรดสามารถซื้อแล้วก็เอามาลงพนันกับตัวนี้ได้ ไอ้เจ้าตัวนี้เหมือนกัน มีใครคลิกเข้ามาดูบ้างแล้วหรือยังไบโลสปอร์ต หากคลิกเข้าไปดูเนี่ย จะรู้เลยว่า มันจะมีให้คุณแบบ อะไรอะ ให้คุณทำนายผลทายผลซึ่งเป็นการแข่งขันจริงๆเลยนะแล้วก็ต้องเอาเจ้าเหรียญตัวเนี้ย มาลงเดิมพัน ถ้าใครที่ชื่นชอบการทายผลฟุตบอลทายผลกีฬา จากที่เคยเล่นพวก888999อะไรพวกนั้นน่ะลองมาเล่นตัวนี้ดูนะแต่ว่าคุณก็ต้อง ไปซื้อเหรียญพวกนี้เพื่อมาทายผล และผมคิดว่าความเสี่ยงก็น่าจะพอๆกันเพราะว่าตอนนี้ มันราคา ก็คือ1เหรียญเท่ากับ1 wemix ซึ่ง1 wemix นะตอนนี้ มันก็คือราคา 35.82 ทีนี้ มันก็จะมีคำถามโผล่ขึ้นมาอีกว่าเอ๊ะ ทำไมราคา wemix เนี่ยมันถึงกระโดดขึ้นมาได้เยอะขนาดนี้ ทุกคนดูนี่นะ ตอนนี้มันมี เรื่องของ NFT เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง และผมคิดว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาเหรียญ wemix เนี่ยมันกระโดดขึ้นมา เพราะนักลงทุนรายใหญ่ๆเนี่ย เขาจะต้องซื้อเก็บไว้อย่างแน่นอน ไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเข้าถึงแคมเปญสุดพิเศษของเขาได้ก็คือ wemix Championship ที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ 18 พฤศจิกายน หากคุณต้องการเข้าร่วมกิจกรรมเนี้ยคุณจะต้องมีตั๋ว NFT นี่แหละคือสิ่งที่ทำไมราคาเหรียญ wemix มันกระโดดขึ้นไป แต่คิดว่าอันนี้ก็ไม่น่าใช่ปัจจัยซะทีเดียว แต่เชื่อว่ามีคนซื้อเหรียญ wemix เก็บเอาไว้เพื่อซื้อตั๋วตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้วมันก็เลยทำให้ ปัจจัยเนี้ย มีการซื้ออย่างเดียวแต่ยังไม่มีการเทขาย พอมันมีการระดมทุนซื้อเข้าไปเยอะๆๆเนี่ยราคาเหรียญมันก็เลยพุ่งสูงขึ้นถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเนี่ย มันจะมีกิจกรรม NFT ซึ่งไอ้เจ้าพวกนี้ ไม่ธรรมดานะทุกคน มันเป็น คล้ายๆกับว่า คุณสามารถซื้อการ์ดพวกนี้เก็บเอาไว้ได้ แต่ความเสี่ยงของมันค่อนข้างจะสูงมากทีเดียว ถ้าคุณไม่ได้มีเงินเก็บ เงินถุงเงินถังขนาดนั้น อย่าเสี่ยงเลย บอกตามตรง เนี่ยมันจะมีให้คุณเลือก ว่าคุณอยากได้ NFT ตัวไหนมันมาในรูปแบบของการ์ด ซึ่งก็ไม่รู้ว่า อีก2เดือนข้างหน้า3เดือนข้างหน้าราคามันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง แต่มันมีค่ายเพื่อนบ้านนะทุกคนที่ทำแบบนี้มาก่อนหน้า WeMade นั่นก็คือค่าย Netmarble ตัวนั้นเหรียญเขาจะชื่อว่าMBX ค่ายนี้ มีการทำเหมือนกัน แบบนี้แหละ คือจะมีการ์ด NFT เนี่ยออกมาให้ผู้เล่นเนี่ยได้ทำการซื้อเก็บไว้ แล้วก็เก็งกำไร โดยที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นไปในทางทิศทางไหน เรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของอันดับเกม แน่นอนว่าอันดับหนึ่งเนี่ยก็ยังเป็น Mir 4 อยู่ และอันดับ2ก็ยังเป็น Mir M แต่ที่มีการ ทะยานขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยก็คือเกมเนี้ย ไอคารัต ตัวนี้ตอนแรกมันเปิดให้บริการแค่ อันนี้นะ ฝั่ง Android พอเปิดบริการให้เล่นแค่ฝั่ง Android ปรากฏว่าผู้เล่นมันน้อยมากๆพอผู้เล่นมันน้อยมากๆเป็นไงราคาเหรียญก็ร่วง หลังจากนั้นไม่นานนะผ่านมาประมาณสัก1เดือนได้เขาก็เปิดให้เล่นในระบบของ iOS ตอนนี้ iOS ก็สามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันผมก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งนะที่ ลองโหลดมาเล่นปรากฏว่ามันให้อารมณ์เหมือนกับเราเล่นเกม Mir 4 เลยทุกคนแต่ภาพอาจจะไม่ได้สวยขนาดนั้นแล้วก็ skill หรือ การ UI ต่างๆยังเทียบไม่ติดถึงขนาด จะต้องแบบเข้าไปเล่นแบบจริงจัง อาจจะโหลดมาเล่นแบบชั่วครั้งชั่วคราวได้เป็นเกมฟาร์ม MMO เหมือนกันตะลุย นะท่องโลกกว้าง แล้วก็มีการต้องบอร์ดเก็บเลเวล นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่มาแรงมากๆหากใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นดู อันดับต่อมาก็จะเป็นเหมือนเดิมทุกคนไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เกมพวกนี้น่าจะเป็นเกมที่ไว้เล่นแบบฆ่าเวลาซะมากกว่า ถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของการอัปเดตตัวเกมเวลามีอัปเดต patch ใหม่ๆหรืออัปเดตอะไรเนี่ยเขาก็จะมาลงไว้ที่ตรงเนี้ย แล้วก็มีการจัดอันดับนะ future game เกมในอนาคตนะราคาเหรียญเป็นไปมายังไง นี่เขามีจัดอันดับเหรียญไว้ตรงเนี้ย เหรียญที่มีความ ยังไงล่ะ top price ก็คือ เด่นในเรื่องของราคามากที่สุดก็จะอยู่ด้านหน้า อันนี้เป็นเหรียญของไอ้เจ้าไอ้สล็อตน่ะ <laughs> คาสิโนออนไลน์ WeMade มันพัฒนาไปแบบ อะไรวะถึงกับ เริ่มเอา 888 999 ไหมแล้วเล่นแล้วตอนมันมาในรูปแบบเหรียญ โทเค็นนะทุกคนมันไม่ได้ใช้มันก็เรียกว่าใช้เงินจริงแหละแต่ไปเทรดเหรียญมาเล่นแค่นั้นเองทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกเรื่องนึงดีกว่าคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบแหละหัวข้อ GameFi ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ตอนแรกมันมีแค่ staking กับ reflect นะ ณ ปัจจุบันเนี้ย มันแบบโอ้โห อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย หลายๆคนก็อยากจะรู้ แต่เดี๋ยวผมพาไปชมหัวข้อ staking กันก่อนแล้วกัน ไอ้เจ้าหัวข้อเนี้ย มันเป็นหัวข้อที่สำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะ เผื่อใครมีเงินถุงเงินถัง เงินเก็บที่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร และสามารถรับความเสี่ยงได้ นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ อยากจะแนะนำแต่คุณต้องเป็นคนที่จิตใจแข็งแรงพอสมควรนะ ไม่ใช่ว่าราคามีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บเอาใจแป้วแล้วเอาไงดีจะเอาไงกับชีวิตต่อไปดี ตอนนี้ผมเอาเหรียญ wemix ที่ผมได้มาจากการเล่นกิจกรรมครั้งนู้นที่เขาแจกฟรี เอามาลง staking ไว้ แต่ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่นะสำหรับเหรียญเจ้าตัวนี้ ด้วยความที่ผมอยากลองเฉยๆผมก็เลยลอง Aqua Tornado มันเป็นเกมที่กำลังจะเจ๊งแล้วล่ะ <laughs> เขาก็เลยเปิดให้พวกเราเนี่ย แลกแล้วก็เอามา staking นั่นเอง ทำไมผมถึงเลือกเป็นเหรียญนี้ ด้วยความที่ว่า <coughs> เราความคิดผมนะ จากเดิมที่ผมมีเหรียญ wemix เหลืออยู่ประมาณ500กว่าเหรียญ ผมก็คิดแล้วว่าเอ๊ะ เราจะเอาไปแลกอะไรเพื่อให้มันได้ปริมาณเยอะที่สุด และ ถ้าเราเทียบผลตอบแทนเนี่ย ผลตอบแทนมันจะคูณจากปริมาณเหรียญที่เรามี ซึ่งถ้าเราแลกออกมาแล้วเนี่ยมันได้อยู่ที่ 1,600,000 เหรียญนะณตอนนี้ที่ผมแลกออกมาเป็นเหรียญทอร์นาโดเนี่ย พอมันไปคูณกับอัตราผลตอบแทนมันจะทำให้เราก็ได้เยอะขึ้น อันนี้แล้วแต่มุมมองเลย แล้ว reward ก็คือผลตอบแทนที่ได้กลับคืนมาณตอนนี้ มันได้อยู่ที่680ซึ่ง ผมทำการ staking มาแล้วทั้งหมด อันนี้นะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู มันจะต้องไปที่หัวข้อ เนี้ย นี่13วัน ได้มา680เหรียญโครอลหน้าจัดการตรงนี้เราสามารถเข้ามาดูได้เลยว่าเรามีสินทรัพย์อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วเรามีการทำธุรกรรมอะไรไว้บ้าง มันคลิกดูได้หมดเลย NFT เนี่ยเรามีตัวละครตัวไหนบ้างที่เป็น NFT ที่เราซื้อเก็บไว้หรือเราเก็บไว้ใช้งานเอง ดูได้หมดเลยนะตอนนี้ผมก็มีแค่หัวข้อ staking ซึ่งก็คงจะวางยาวๆไป ข้อเสียของการ staking เจ้าตัวนี้นะ ไอ้เจ้าเกมทอร์นาโดเนี่ย ข้อแม้ของมันก็คือว่าหลังจากคุณเอาลงมา staking แล้ว ไม่สามารถที่จะถอนกลับออกไปได้ นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องระวังนะ หากว่าคุณอยากจะมาลง staking ในส่วนของเกม Mir M Mir M เนี่ย APR เยอะมากทุกคน APR คืออัตราผลตอบแทนต่อปี แต่มันเหมือนจะปิดไม่ให้เราลง staking แล้วในส่วนของเหรียญโดน แล้วก็เหรียญไฮด้า เพราะว่าวันนั้นเนี่ยผมลองกดเข้าไปดู ปรากฏว่ามันอันเนี้ยคือมันสามารถสแกน QR code ได้แหละ ตอนที่เราจะลง staking แต่พอเรากดขึ้นมาปุ๊บ มันกลับเป็นไม่เห็นหน้าสแกน QR code พอเราต้องการจะลงเหรียญจริงๆนะ ไม่เห็น ก็เหมือนกับมันปิดไปโดยปริยายปิดไปในตัว ส่วนอีกหนึ่งเกมที่กำลังจะเจ๊งเหมือนกัน เขาก็เปิดให้พวกเราลง staking นั่นก็คือเกม Rise of Star ตัวเนี้ย อัตราผลตอบแทนต่อปีอยู่ที่ 4% น้อย น้อยมาก นี่ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะ ถ้าคุณมีเงินเก็บที่ไม่รู้จะเอาไปฝากไว้ที่ไหนดี พวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก แต่ต้องยอมรับให้ได้ว่าอนาคตข้างหน้า ราคามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ มันอาจจะขึ้นหรืออาจจะลง ไม่มีใครสามารถการันตีให้คุณได้ ทีนี้มาดูฝั่งทางเหรียญของ WeMade กันบ้าง มันก็จะมีเหรียญที่เกี่ยวข้องอยู่เนี่ยที่ผมตั้งเป็น Favorite ไว้ เพราะผมคิดว่าเหรียญพวกนี้มันมีอนาคต หนึ่งในนั้นก็คือเหรียญ K เหรียญ K เนี่ย พวกเหรียญพวกนี้นะ มันจะเปลี่ยนแปลงทุกๆ 3 เดือน ผมก็เลยตั้งไทม์ไลน์ไว้เลยว่า 90 วัน จะสังเกตว่าเห็นไหมมันไหลลงมาเรื่อยๆ ไหลลงมาเรื่อยๆ เปลี่ยนทุก 3 เดือนนะ เห็นไหมกรกฎาสิงหา สิงหามากันยาเปลี่ยนอีกแล้ว ลดอีกแล้ว เห็นไหม แล้วก็กันยากำลังจะไปตุลา ต้องมาลุ้นว่ามันจะลงอีกไหมพฤศจิกาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงเหรียญ wemix ดูนี่นะ เห็นไหมว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทุก 3 เดือน 3 เดือนก่อนหน้านี้มันนิ่งมาตลอดเลย แล้วอยู่ดีๆ มันก็พุ่งพรวดขึ้นมา และอีก 3 เดือนข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าราคามันจะไปตกที่ตรงไหน นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องระวังไว้นะ หากใครจะช้อนเข้ามาตอนนี้ไม่แนะนำแต่ถ้าจะให้แนะนำเหรียญที่ควรช้อนก็คือเหรียญเนี้ย มันกำลังลง และก่อนหน้านี้ ถ้าเราคลิกดูที่ ราคานะ 24 ชั่วโมงเนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ 21 บาท 1 เดือนก็ยังต่ำสุดที่ 21 1 ปี ก็ยังต่ำสุดที่ 21 แต่ราคาสูงสุดอยู่ที่ 123 โอกาสที่มันจะปรับขึ้นเป็น 30-40 บาทเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ เพราะตอนนี้ถ้าเราคลิกดูไทม์ไลน์1ปีมันต่ำสุดแค่ 21.66 ซึ่งตอนนี้มันคือราคาต่ำสุดของเหรียญนี้แล้วนะ ในรอบ1ปี เดี๋ยวจะหาว่าโฆษณาชวนเชื่ออันนี้แค่เอาข้อมูลมาให้พิจารณา ก็ลองพิจารณากันดู สำหรับเรื่องเล่าของ WeMade ณวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย